I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องหญิงอีซูซุคนเดิมค่ะ และด้านหลังค่ะ วันนี้น้องหญิงพามาที่เดิมค่ะ สต็อกรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะตามคลิปเดิมที่หญิงเคยทำไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ หญิงจะพามาชมนะคะ เป็นรถรุ่นใหม่ของเราค่ะ เป็นรถโมเดล MY 22นะคะ 2022 เรามาดูกันว่ารถ 2022 นี้ต่างกันยังไงนะคะ ลืมไป ก่อนไปน้องหญิงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งช่องทาง YouTube Facebook Instagram ให้น้องหญิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ ส่วนท่านไหนติชม ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจ แล้วก็ถ้าสนใจแคมเปญดีๆนะคะ ติดตามน้องหญิงได้ใน Isuzu นครหลวงนะคะ แล้วก็น้องหญิง Isuzu พิมพ์ชื่อนี้ขึ้นเลยนะคะ ชื่อนี้ขายแต่รถดีให้คุณพร้อมแล้วก็ไปชมกันค่ะ รถด้านหน้าเรานะคะ เป็นรถ All New Isuzu นะคะ ตัว Highlander เกรด M นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกรด M ตัวนี้นะคะ มีอะไรใหม่บ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ เห็นจากด้านหน้าไหมคะ กระจังหน้าของเรานะคะ เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะคะ จริงๆแล้วก็จะดูเดี๋ยวหญิงเอาเทียบรุ่นให้ดูข้างๆนะคะ ว่ามันเปลี่ยนจากตัวเดิมยังไงนะคะ เขาจะเริ่มมีเขี้ยวน้อยๆนะคะ น้องจะมีเขี้ยวน้อยๆเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ตัวนี้นะคะ เป็นสีใหม่สีเทาลัมโบค่ะ นะคะ หลายๆอย่าง ยังคือหน้าตาน้องนะคะ ยังคล้ายๆเหมือนเดิม แต่ว่ามีในส่วนของเขี้ยวเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วหลังจากนั้นหลังต่อไปนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็นในส่วนของล้อแม็กค่ะ นี่นะคะล้อแม็กนะคะยังคงความเป็นขอบ 18 เหมือนเดิมนะคะ เป็นยาง 2656 10 R18 เป็น ไซส์เดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนลายล้อแม็กนะคะ จากล้อเดิมจะเป็นล้อแบบว่าซี่ใหญ่หน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบซี่ตัว Y นะคะ ประมาณนี้ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยสำหรับตัว M ของเรานะคะ แล้วก็เกรด M ของเรานะคะ จะเป็นมีเฉพาะเกียร์ออโต้นะคะ เกรด M ของเรานะคะเดี๋ยวหญิงพาไปดูด้านในนะคะทาดา นี่นะคะคือด้านในของเกรด M นะคะ สำหรับด้านในสิ่งที่หญิงเห็นความต่างมากๆที่สุดก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเบาะนะคะ น้องจะมาเป็นพร้อมเบาะเป็นเบาะ Coolmax แล้วนะคะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่มีเฉพาะใน Isuzu นะคะ ซึ่ง จะช่วย ระบายความร้อนนะคะ นั่งไปแล้วก็จะไม่ร้อนนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยอ๋อ
วันนี้ก็
มาดูด้านหลังดีกว่าว่าด้านหลังมีอะไรเปลี่ยนไหมสีที่เห็นคือสีเทาแลมโบนะคะสีใหม่ของเรานี่เอง แต่ชื่อสีเรียกสีอย่างเป็นทางการนะคะ น้องหญิงยังไม่กล้า confirm โอ๊ย ขออนุญาตบุกป่านิดนึงนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รถยังใหม่ๆสดๆกริบๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันนะคะว่าตัวอื่นเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือน้องข้างๆกันนะคะก็จะเป็นสีเทาแลมโบตอนนี้แดดดีด้วยค่ะ อันนี้คือสีรถตอนออกแดดนะคะ น้องจะเป็นแบบนี้เลยเป็นสีนี้เลยค่ะวิ่งไปนี่รู้เลยว่าเป็นสีใหม่รถตัวใหม่นะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นรถ โมเดล 2022 ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะตัวด้านหน้าของเรานี้ก็เป็นสีเทาแรมโบตัวใหม่นี่ของเรานี่เองสีใหม่สดๆกิ้งๆของเรานี่เองนะคะแล้วตอนนี้นะคะก็เป็นรุ่น
แอปทีวี
ตัว Z ค่ะตัวนี้ มาดูกันว่าตัว Z ตัว All New Isuzu
อันนั้น
โมเดล 2022 เรามีอะไรบ้างนะคะ
เป็นรถโมเดลปี
อันดับแรกนะคะ
2020 ครับผม
22 ไม่ใช่เหรอ
22
<laughs> เดี๋ยวมีตีกันกับเพื่อนข้างๆ
ปี 2022 ครับผม
ทาดา นะคะ
เมื่อกี้มุกครับจริงๆจะให้ลูกค้ารู้ว่าอันเนี้ยโมเดลเนี่ยมันต่างจากปี 2020 ตรงไหน
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะคะ
อันนี้เป็นรุ่น Minor Change นะครับเรายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก
แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเกรด Z ค่ะเกรด Z ตัวนี้นะคะจำล้อเกรด Z ล้อเดิมได้ไหมเดี๋ยวน้องหญิงขึ้นข้างๆให้นะคะจะเป็นสีรมดำหน่อยนะคะแต่ตัวนี้ค่ะล้อใหม่นะคะเป็นล้อลายนี้เลยค่ะ เป็นล้อตัว Y นะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะมาพร้อมกับ แม็กขอบ 18 นะคะ ถ้าเกิดเป็นแม็กเดิมติดรถล้อเดิมติดรถจะเป็นยาง Bridgestone ด้วยนะคะแล้วก็ ไซส์ของยางก็เท่ากับไซส์ตัว M เลยค่ะคือ2656 265 60 R18 นะคะ โอเคเรามาดูด้านในนะคะว่าด้านในตัว Z จะต่างกันไหม ด้านนี้คือตัว Z ค่ะ ที่เห็นได้ชัดแน่นอนก็คือตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนะคะน้องจะได้มาพร้อมกับ เบาะ Coolmax แล้วนะคะก็คือได้มาเป็นเบาะ Coolmax ทุกรุ่นแล้วนะคะสำหรับตัว Z ขึ้นไป เบาะไหนที่เป็นเบาะหนังก็จะให้เบาะ Coolmax มาแล้วก็เป็นสีดำด้วยนะคะเป็นเบาะสีดำ อาจจะถูกใจหลายๆท่านเลยนะคะ แบบนี้เลย นอกจากนี้ค่ะ นอกจากนี้เดี๋ยวน้องหญิงจะพาไปดูตัวนี้เลยค่ะ ตัว X Series ของเราค่ะ X Series เตี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าตัว4ประตูนะคะ เรามาดูกันว่าตัวแคปหรือตัว4ประตูของเรานะคะ มันต่างกันยังไงนะคะ จริงๆแล้วค่ะ ถ้าดูจากภายนอกนะคะที่เห็นนะคะ ไซส์น้องไม่ต่างกันเลยค่ะ แล้วก็ต่างกันแค่ประตูนะว่าจะเป็นแคปหรือ4ประตูแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าที่เห็นชัดๆจากตัวเก่าที่ต่างกันนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ กระจังหน้านะคะ จริงๆแล้วคลิปวิดีโอในส่วนของ X Series ตัว4ประตูกับแคปนะคะ น้องหญิงเดี๋ยวน้องหญิงแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าคลิปตัวเก่านะคะ จริงๆแล้วน้องหญิงทำคลิปไปแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็จะมารีวิวตัวใหม่ค่ะ เห็นชัดๆคือด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ก็คือในส่วนของเขี้ยวด้านหน้าค่ะ เปลี่ยนไปนะคะ น้องจะมีในส่วนของตัวคลิปแดงๆนะคะ เห็นไหม ตรงเขี้ยวของน้องจะมีสีแดงแทรกขึ้นมานะคะ ให้ดูดุดันสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดู แวะดูแม็กแป๊บหนึ่งนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะล้อแม็กยังเป็นลายเดิมขอบ 16 เหมือนเดิมนะคะ ใส่ยาง215/70นะคะ ลายเดิมรมดำเหมือนเดิมนะคะ จริงๆแล้วน้องเหมือนกันทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ ซึ่งหญิงคาดว่าถ้าเกิดเป็นสีดำนะคะ จะทำให้น้องดูแบบว่าด้านหน้าเนาะกระจังหน้ามันจะได้ ไม่แบบ ไม่ดูเป็นแบบ กลืนไปกับสีรถนะคะ ก็จะมีสีแดงในส่วนของกระจังหน้าตัดเข้ามานะคะ โอเค เบาะน้องยังเป็นเบาะสีดำได้แดงไอ้เบาะดำสลับแดงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะ ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่น Z นะคะ โอเค แล้วก็ขยับไปก็จะเป็นในส่วนของแคปนะคะ แคปหญิงจริงๆแล้วแคปมันเหมือนกันกับสี่ประตูเนาะหญิงก็ คิดว่าเราไม่ต้องไปเปิดให้ดูหรือว่าต้องเปิดแต่ว่าแคปเราเปิดได้ค่ะเหมือนเดิมนะคะ
การก่อนปีใหม่
นี่คือด้านหลังของรุ่นนะคะ X Series ตัวเตี้ยนะคะ จริงๆแล้วด้านหลังก็ ด้วยความที่น้องเขาเป็น minor change นะคะก็จะไม่ค่อย ดูด้านหลังก็จะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะคะ แบบเดิม และด้านนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น เกรด LDA ค่ะสังเกตจากเกรด LDA นะคะเกรด LDA นะคะคือด้านหน้าเมื่อก่อนจะเป็นโครเมียมล้วนนะคะตอนนี้ก็จะมีในส่วนของรมดำเพิ่มความดุดันขึ้นมานะคะแล้วน้องก็จะมีแบบว่ามีความโค้งความเคี้ยวอะไรขึ้นมาแล้วด้วยนะคะ ตามนี้เลย แบบนี้นะคะ ให้ดูรวมๆให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะแล้วก็ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะอยากเข้ามาชมรถตัวจริงก็จริงๆแล้วรถจะทยอยตัวจริงไปที่โชว์รูมวันที่13 นี้นะคะ13 ตุลาคมนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจชมรถตัวจริงแล้วอยู่โซนนนทบุรีสามารถทักทายน้องหญิงมาได้นะคะ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะยังไงน้องหญิงฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook YouTube เป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวหญิงจะอัปเดตระบบต่างๆความปลอดภัยต่างๆให้ดูในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ